ตู
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่ใน Minecraft Survival 1.21 part ที่ 15.5 นะผม part นี้เป็น part พิเศษนะผม part นี้เป็น part ที่เราจะมา เคลียร์นี่ผมไปทำมาเพิ่มเติมแล้วนะผมทำเมื่อกี้เลยก่อนอัดคลิปแบบเพิ่งเสร็จเมื่อกี้เลย ผมขวานใกล้พังแล้วโอ้โห ทำไมเสียงเบาจัง เพิ่มเสียงกัน เบิร์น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 อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงแม่ ต้องขุดอันนี้เนี่ยไม่งั้นจะโดดจิงโจ้ แล้วก็ผมไปวางบล็อกเป็น221แล้วนะ ไม่ต้องทวงนะ <laughs>
แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรคะว่ารายการไหนบ้างที่มีบริการ AD CC และ SL สำหรับคนพิการ
ทำฟาร์มชั่วคราวเนาะ <laughs> ชั่วคราว
พรุ่งนี้มีพิซซ่าให้กินนะเตียน ของยาวแบกมาแล้วลังหนึ่ง
ลังนึงเลยเหรอ กองใหญ่กองเล็ก
กล่องเล็ก กล่องเล็กมันกินง่าย
ทำไมไม่เอากองใหญ่มา
คุ้มกว่านี่กล่องเล็กก็190แล้วลูก
เทียนนี่ชอบกินกล่องใหญ่อยู่ กล่องใหญ่มันกินอิ่มอ่ะ1วันก็กิน1กล่องอ่ะ กล่องใหญ่ด้วย อร่อย ไม่เป็นไร ให้น้องอุนจิเขาถ่ายไป <laughs> ไม่เป็นไรหรอก <laughs> ตั้งชื่อน่ารักไหม น้องอุนจิ <laughs> น้องนั่นแหละ โอเคมาเดี๋ยวเรามาปลูกข้าวกันตรงนี้ดีกว่า
เรื่องมาครับต้องผมแล้วค่ะ
23วันนี้วันอาทิตย์ โอเค พรุ่งนี้เราจะลงคลิปอันมหาศาลนะผมไม่จะเป็นวันลายอนะ ใช่ไหมแม่ วันลายอไหม เขาเรียกวันอะไรนะ
อ๋อเรื่องนี้สนุกลูก
นั่นแหละสักวันเนี่ย
ไม่ใช่วิญญาณของสตูดิโอ เออจำเรื่อง
ปิดเลย
ไม่ใช่มันมีแป๊บเดียวแล้วมันก็จบมันเป็นซีรีส์สั้น
หนังผีเนี่ยพอเลิก
มันเป็นคนหนีผีได้แล้วมันต้องช่วยผี
ช่วยผี โอ้ หนังผีนี่เลิก เลิก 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 ขนาดเดอะบิมิกผมยังสะดุ้งเลยคนดู <laughs> นับภาษาอะไรกับหนังผี เราจะทำเป็นฟาร์มอะไรดี ฟาร์มข้าวแล้วกัน ฟาร์มข้าวแหล่งที่2 จุดที่เหลือตรงนี้เราจะทำ ถึงเวลา ฟาร์มเมลอน เดี๋ยวผมจะเอาเมล็ดเมลอน1อันมาปลูก แต่พอเลย300ไปผมจะเปลี่ยนบล็อกนะ เอาทับเมลอนมาก่อน เมลอนอีเมลอนจะร้อนเลย ถ้าเขาว่าคุณชอบหมา ผมชอบหมา คุณชอบไหมอ่ะ ไม่ได้เป็นหลักตอกสิทธิ์ใช้เวลาแทงมุกก็ผมก็ใช้อ่ะ เวลาเจอเมลอนนะผมอยากกดอ่ะไอ้ที่กดไลค์อ่ะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เลิกพูดได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ โอ้ <laughs> ควรทำน้ำ infinity ตรงนี้นะเนี่ย มันต้องเดินไกลเลย <laughs> โคตรไกล ฟาร์มตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยมาเคลียร์อีกทีนึงกัน ถือว่าเคลียร์เดี๋ยวเราจะทำเป็นฟาร์มอัตโนมัติแล้วนะผม เราจะไม่ปลูกนี้ละ ใกล้ถึงเวลาหาหมู่บ้านแล้วสินะ หมู่บ้านอะเจอแล้ว แต่ต้องใช้ประตูนรกเอา โอเค มาทีนี้พรวนดิน ทำไมรู้สึกฟาร์มมันเล็กไงก็ไม่รู้ <laughs> เออ ดูฟาร์มมันเล็กไปไหมอ่ะ เอาปลูกไปก่อน เท่จัง ผมว่าเดี๋ยวผมทำหลังคาดีกว่า หลังคาปิดไอ้ตรงโดมนี้ไปเลย อันดับแรกควรย้ายฟาร์ม sugar cane นะเนี่ย <laughs> อ่ะ ย้ายก่อน ไม่ไหวแล้ว มันเกะกะ ผมต้องย้ายไปทำตรงอื่นแล้ว โอเค เราได้มาทั้งหมด1ชุดกว่าๆก็ยัดลงกล่องไป ยัดลงไป ยัดลงไป ไม้มา ใครร้องเพลงเนี่ย โคตรเพราะเลย <laughs> อ้าว ข้ามอีกแล้ว ข้ามไวจริงๆเกมนี้ ยอด
ชมเลือกโภชนาการที่ดีให้เขา ชมเลือกเอนฟราสูตรที่ใช่ส่งให้เขาเพราะเด็กแต่ละคนก็ต่างกัน ใหม่เอนฟราโกรเอพลัส
โอเค
นมสูตรเฉพาะที่แม่
เราจะทำ โดมเหรอ
สูตรที่ใช่
ใช่โดมนะมันจะเรียกอะไร โอ้โห พ่อ เอาลงมาทำไมเนี่ย พ่อ โอ้โห เกะกะจริงๆ <laughs> เอา1 2 3 4โอเคจากนั้น เปลืองไม้อีกแล้วดีไหมวะ ก็ปกติดีกว่า พ่อ <laughs> ถ้าพ่อไม่ออกพ่อจะเจอสิ่งนี้ ฆ่ามันด้วย ฆ่ามันด้วย โหดร้ายจัด <laughs>
ไฮยีนพร้อมสู้กลิ่นไหนก็เอาอยู่ด้วยนวัตกรรมเซนซิสเปลี่ยนกลิ่นเหม็นหอมยาวนานไฮยีนเอชแคร์
โอเค อาคาเชียมา อาคาเชีย อะไรอะมันล็อกเหรออาคาเชียล็อก64ใช้ไม้เยอะ มหาศาล <laughs> ผมชอบหมาผมชอบหมาคุณชอบไหมในเป็นหลอกตอกสึกใส่เวลาแทงครับผมก็ใส่ ผมจูเมลอนนะผมอยากกดอะ กดไลค์ <laughs> พอแล้วพอแล้ว บอกตัวเองให้พอแล้วเมลอนเนี่ย ฟังเมลอนเนี่ย มันติด ฟังจนติดใจเลย
เจ๊อะให้เลขาเอาสูตรไปส่งที่
โอ้ โอ้ไม่นะ คนดูเห็นแบตไหม ต้องรีบทำละ1 2 3 4ทำเป็นชั่วคราวชั่วคราวก่อนดีกว่า ใหญ่แล้ว ฉลาด
งานมันยังไม่เข้ามาทำไงเล่า จะมานั่งอยู่เฉยๆอย่างนี้ไม่คิดจะช่วยกันหางาน
<coughs>
ก็พนักงานดีเด่นอย่างคุณเนี่ย เอาแต่นั่งดูทีวีเนี่ย บอสคะก็คือพวกเราอะนั่งดูทีวีพยายามจะหาข้อมูลจากคุณไงคะ
เอาหน้าคุณพี่เขาก็เต็มที่กันแล้วแหละ
ดีแต่เข้าข้าง คุณเองก็เหมือนกัน บริษัทที่จะเปิดแหล่งหนังสือมารอแล้วเนี่ยนะ
ทำไมเจ๊ส่งมาเร็วจังวะ
โอ้โห เหลือบล็อกเดียวอีกแล้ว
นี่
<laughs> สุดยอดเกมนี้
นี่เป็นข้อมูลที่ฉันหามาจากในอินเทอร์เน็ต แถวนี้ก็มีบ้านร้างอยู่หลายหลังนะ ต้องมีสักหลังเนี่ยแหละที่มีผีจนขายไม่ออก เอาเป็นว่าเดี๋ยวแยกย้ายกันไปดูบ้าน แล้วก็ถ่ายรูปเบอร์ติดต่อไว้ด้วย
โอเค พอเข้ามาแล้วก็จะได้เป็นห้องอย่างนี้เลย โอเค เอ๊ะ โอ้โห เหยียบตั้งนานไม่เคยเด้ง พอเหยียบอย่างนี้เด้ง ดีดี <laughs>
ดีแล้ว วิญญาณมือสักตัวยังไม่มีเลยเนี่ย
โอเคนะผม คลิปนี้สั้นหน่อย โอเค สำหรับในคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ เจอกัน part หน้านะ part ที่16เลย เดี๋ยวผมมาขยายพื้นที่อีกทีนึง เจอกันใน part หน้าฮะ